สวัสดีค่ะ วันนี้เบลจะมาแนะนำสูตรลดผิวหน้าลอกแบบเร่งด่วนนะคะ เราจะเน้นสมุนไพรนะคะในเรื่องของการดูแลผิวหน้า เพื่อนๆหลายๆคนนะคะ อาจจะกำลังกังวลใจกับเรื่องปัญหาผิวหน้า ส่วนใหญ่แล้วผิวหน้าแห้งหรือลอกเนี่ยก็จะเกิดได้นะคะจากหลายๆกรณีด้วยกัน อย่างบางคนนะคะ อุณหภูมิในร่างกายร้อนหรือร่างกายเราร้อนมากๆ ก็อาจจะทำให้ผิวเราแห้ง หลังจากแห้งนะคะ มันอาจจะมีขุยหรือผิวเล็กๆ เวลาเราจับจะรู้สึกสักๆผิว อันนี้คือผิวลอกแล้ว หรืออาจจะไปแพ้ครีม แพ้ยาหรือแพ้เครื่องสำอางนะคะ ถ้าแพ้ในระดับขั้นต้นเนี่ย การพอกหน้าก็สามารถช่วยได้ หรือบางคนนะคะไปอยู่กลางแดดจัดๆนะคะ ร้อนๆ อันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่ง วันนี้นะคะเบลจะมาแนะนำแบบเร่งด่วนกัน ถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมในวันนี้นะคะสำหรับคนที่อยากดูแลหน้าด้วยสมุนไพรมีด้วยกันแค่ 3 อย่างแค่นั้นเองค่ะ อย่างแรกนะคะ อันนี้เบลแนะนำค่ะก็คือผงเขียวๆแบบนี้ อันนี้จะเรียกว่าผงมะรุมนะคะทำมาจากใบมะรุมตากแห้งแล้วก็มาทำเป็นแบบผงนะคะ บางท่านเบลเห็นเอามากินด้วย แต่วันนี้เบลจะแนะนำในเรื่องของการพอกหน้า เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะก็จะใช้มาเป็นผงพอกหน้ากัน อย่างที่2ค่ะก็คือจะเป็นตัวนมสดนะคะ และอย่างสุดท้ายค่ะ อย่างที่3 ตัวนี้จะเป็นตัวน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งที่เบลใช้จะเป็นน้ำผึ้งจากดอกลำไยค่ะ การดูแลผิวหน้าก็ง่ายมากๆ ก็เพียงแค่เรานะคะ ผสมทั้ง3อย่างเข้าด้วยกันค่ะ ก็คือเราจะใช้ตัวผงมะรุมนะคะ แบบนี้ ก็คือใส่ลงไปในถ้วยนะคะ แล้วแต่ผิวหน้าของเรานะ บางคนนะผิวหน้าเล็กๆก็อาจจะใช้แค่1ช้อน แต่ของเบลนะคะ ก็คือใช้ประมาณ2ช้อนค่ะ แบบนี้ หลังจากใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็ตามด้วยนมสดค่ะ นมสดไม่ต้องใส่เยอะมากนะ ตัวนมสดเนี่ยแค่เราใช้นมสดอย่างเดียวเพียวๆอ่ะก็ช่วยในเรื่องของการสร้างความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าแล้ว บางคนใช้นมสดในเรื่องของการเป็นโทนเนอร์ผิวหน้าก็ได้ด้วยเหมือนกัน จะช่วยชะล้างสิ่งสกปรกของรูขุมขนของผิวหน้าของเรานะคะ แต่ที่สำคัญเลยเนี่ยแค่นมสดอย่างเดียวนะ ก็ทำให้หน้าเรานุ่มด้วย แล้วก็มันดูเด้งดึงเด้งดึงนะคะ เราก็จะมาผสมในสูตรนี้ และอย่างสุดท้ายนะคะที่เราจะผสมกันก็คือ ตัวนี้นี่เองค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวน้ำผึ้งนะคะ เดี๋ยวลงไป ก็อาจจะใส่ประมาณนิดหน่อยนะคะ ประมาณสักครึ่งช้อนชา แล้วเรานะคะก็ผสมรวมกันแบบนี้แล้วก็คนนะคะ คน ของตัว ผงมะรุมกับตัวส่วนผสมที่เราผสมเนี่ยมันจะต้องมีลักษณะแบบไม่ข้นเกินไปนะคะแล้วก็ไม่ เหลวเกินไป อย่างเงี้ยเวลาเราทำบางคนอ่ะจะรู้สึกว่าอันนี้คือข้นเกินคือเขาเรียกว่ามันแบบ มันเป็นก้อนเกินไปนะคะมันจะพอกหน้าไม่ได้เราก็ใส่ตัวนมเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึง ตัวนมแค่ใช้เพียวๆอย่างเดียวก็ฟินแล้วอะ แล้วนมยังช่วยในเรื่องของความใสของผิวหน้าได้ด้วยนะคะความนุ่มความละมุนของผิวก็ได้ด้วย นะคะนี่ พอใส่ลงไปแล้วก็อาจจะเติมตัวน้ำผึ้งอีกนิดนึง น้ำผึ้งเนี่ยคุณสมบัติของเขานะคะนี่ใส่ลงไปเป็นทั้งยาด้วยแล้วก็คนเนี่ยใช้ตัวน้ำผึ้งเนี่ยพอกหน้ามาตั้งแต่ในยุคแบบอดีตแล้วอะค่ะปัจจุบันนะตัวน้ำผึ้งเนี่ยก็ยังเป็นส่วนผสมที่สำคัญในเรื่องของการดูแลผิว น้ำผึ้งก็ยังจะช่วยนะคะผิวหน้าเนียนด้วยไหมเนียนด้วยนะเนียนด้วยแล้วก็ช่วยทำให้อย่างบางคนนะที่ผิวหน้ามันๆนะคะพอเราใช้ตัวน้ำผึ้งเนี่ยมันก็จะทำให้ ผิวของเรานะคะลดความมันของผิวหน้าลงได้ด้วย เราก็ใส่ผสมลงไป แบบนี้นะคะทำได้ง่ายๆแล้วเป็นอุปกรณ์รวมถึงนะคะสิ่งที่เบลใช้3อย่างเนี่ยก็หาได้ง่ายๆเลย นี่แล้วทั้ง3ตัวเนี่ยคุณสมบัติเขานะอย่างตัวใบมะรุมก็มีคุณสมบัติทางยาด้วยบางคนก็ดื่มเป็นชามะรุมนะคะ ตัวชามะรุมเราค่อยๆผสมไปเรื่อยๆนะคะนี่ให้มันแบบ ค่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรา ปรุงส่วนผสมเนี่ยมันก็จะประมาณนี้เห็นไหมคะ อันนี้คือแบบสวยละเนื้อเนียนมากเหมาะกับการพอกหน้ามากๆนะคะ พอเราทำเสร็จแล้วนะคะเราก็ใช้ไม้พายเนี่ยแหละค่ะ ทาที่หน้าของเราเลยสิ่งสำคัญในเรื่องของการพอกหน้านะคะก็คือการที่เราจะต้องล้างทำความสะอาดผิวหน้านี่ ตัวนี้ไม่มีตัว ส่วนผสมที่เป็น สารสกัดนะคะหรือว่าเคมีเลย นี่นะคะ พอกที่ผิว เหมาะมากกับคนที่เป็นสาย ออร์แกนิกสายธรรมชาติหรือคนที่หน้าแพ้ง่ายมากนะคะไม่รู้จะใช้ คืออยากพอกหน้าแหละแต่ถ้าเคยมี บางคน inbox มาคุยกับเบลบอกว่า บางทีเขาพอกหน้าอยากพอกนะเพราะว่ารู้เลยว่าการพอกหน้ามันช่วยเรื่องความเนียนใสของผิวหน้า เอาให้สุด นี่ เราพอกแบบนี้นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ ถ้าคนที่มันเหมือนจะเข้าจมูกเลยค่ะ ก็คือถ้าคนที่มีผิวแห้ง แนะนำให้พอกประมาณ 5 นาที แต่ถ้าคนที่ผิวมันนะคะ อาจจะพอกได้ประมาณ 10 นาที ถ้าใครกังวลใจว่าสมุนไพรตัวนี้เราจะใช้ได้ไหมเหมาะกับผิวหน้าของเราไหมนะคะ ลองทำแล้วก็เทสตรงบริเวณตรงนี้ค่ะ ผิวที่มันเซนซิทีฟง่าย หรือว่าตรงใต้แขนก็ได้ลองดู ถ้าเราใช้ไม่คันไม่ผดไม่ผื่นไม่คันนะคะ ก็สามารถใช้ได้ทั่วหน้าเลย เบลเป็นคนผิวแพ้ง่ายเหมือนกันตัวนี้ก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็ปล่อยหน้าแบบนี้ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวหลังจาก 5 นาทีเรามาดูกันนะว่าหน้าจะเป็นยังไงบ้าง และนี่นะคะก็ถึงเวลา 5 นาทีแล้ว แล้วเบลก็ล้างหน้าแล้วนะคะ จะรู้สึกได้เลยค่ะว่าหลังทำนะคะ หน้ามันก็จะดูแบบนุ่มๆนะคะ แล้วก็รู้สึกถึง ตอนแรกมันเป็นผงใช่ไหมคะใบมะรุม แต่ในขณะที่เราล้างอ่ะ ตัวผงของเขาอ่ะก็จะเป็นเหมือนแบบเกล็ดเล็กๆ เหมือนเม็ดเล็กๆอะค่ะ เหมือนเป็นแบบเม็ดสครับแบบเล็กๆมากๆเลย แล้วพอล้างเสร็จอะค่ะ มันก็จะรู้สึกได้เลยว่าหน้ามันเบาขึ้นสบายขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่สูตรสมุนไพรนะคะ แล้วก็สิ่งที่เบลใช้เนี่ย เขาก็จะช่วยทำให้ผิวมันแข็งแรงขึ้น ทำให้ผิวนุ่มขึ้น หน้าเด็กลงนะคะ ยังไงเพื่อนๆนะคะ ลองเอาสูตรนี้ไปใช้กันดู ใช้แล้วเป็นยังไงอย่าลืมมาบอกกันด้วยนะคะ แล้วถ้าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์ แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้จริงนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเบลด้วยนะคะ เบลมีทั้งเพจและช่อง YouTube ที่ชื่อ BELLA BUA นะคะ แล้วก็ IG ชื่อ BELLA BUA แฮปปี้ค่ะ ยังไงวันนี้ไปก่อนครั้งหน้าจะมีเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับผิวหน้ามาฝากกันอีก วันนี้ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ